สำหรับการลับใบกบนี่นะครับ บางคนก็ ถนัดที่จะใช้หินอย่างนี้ หรือบางคนก็ใช้วิธีนี้ ใช้หินเพชรแบบนี้ จะแบบของถูกของแพงก็แล้วแต่ แต่ผมว่ามันช้าเกินไปนะมัน บางทีเวลาเรา รับไปแล้วก็มือเราก็ไม่มั่นคงเท่าไหร่ถึงแม้จะใช้ตัวจิกเกตตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็เลย เปลี่ยนมาใช้วิธีเอาเนี่ยรถถังนี่แหละ ซึ่งของผมนี่ใช้กระดาษทรายเบอร์240สั่งออนไลน์มานะครับ หรือใครหาไม่ได้โดยทั่วไปตามร้านทั่วไปมันก็จะมีเบอร์120ใช่ไหมครับ เบอร์120อันนี้น่าจะ120นี่แหละ มันก็ใช้ได้ครับเมื่อก่อนมันก็ใช้120เมื่อก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ120จะเร็วกว่า แต่ก็อยากได้ละเอียดก็เอา240สั่งมาทีละ5ใบ เราไม่ต้องไปเสียเวลากับการ ลับ ด้วยหิน เราใช้วิธีนี้ถ้าใบมันไม่สึกมากจากอันนี้มันก็ต้องใช้เวลามากหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างจะโค้ง ฝืนใช้ไปนานตัวนี้มันไม่ค่อยกินผมตั้งใบไม่เท่ากันมันก็เลยยังตรงอยู่ แต่ถ้าตรงๆนะใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็ลับเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ค่อย เอา หินอันเนี้ย หรือจะเอาอันนี้ก็ได้มาเก็บเล็มขี้เหล็กที่มัน นั่นเกินออกไปนิดหน่อย ก็ น่าจะเป็นวิธีที่ เร็วรัดแล้วก็ไม่เสียเวลาเนาะ ถามว่าเสียใบกบไหมไม่เสียหรอกครับเพราะว่ามันกินไปนิดเดียวเพราะเราก็ ลับไปนิดเดียวแล้วเราใช้เวลาไม่นานตามที่มือเราจะ มั่นคงอยู่เนี่ย มันก็จะยังเที่ยงตรงอยู่แต่ถ้าเราลับนานๆเหมือนอย่างไปถูกับหินนี่ เดี๋ยวก็เบียเอียงซ้ายเดี๋ยวก็เอียงขวาถึงแม้มันจะมีค้ำยันไว้ช่วยกันแล้วแต่ก็ ยังไงรับ ผมลับเป็นชั่วโมง มันก็ไม่ไปไหนสักทีเพราะใบนี่มันเป็นใบคาร์ไบนะใบสองชั้นนะฮะ ถ้าเป็นใบเหล็ก high speed นะก็จะไวหน่อย สำหรับหิน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นใบคาร์ไบแล้วก็โอ้โหนานครับ ไม่ไหวก็ใช้วิธีนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองเจียให้ดูนะครับไม่รู้ใช้เวลานานหรือเปล่าเพราะใบนี้มันโค้งไปหน่อยนึง ก็ เปิดไว้เลย หงายนี่ ล็อกใบไว้เลย ใกล้แล้วแต่ข้างหลังเนี่ยมันยังโค้งอยู่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน สลับทางกัน เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะกดเน้นใบ ให้มันกินไปก่อน ที่แบบไม่เน้นเที่ยงตรงทั้งคู่เนี่ยผมว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะไปไวกว่า ต้องใส่สลับกันลองดู พยายามดันให้มันเข้าที่นะครับ นี่มันจะเอียงเอา ดูอีกครั้งโอเค ชนหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะกดกระเดื่องลงไปข้างหน้าหน่อยนึงเพื่อให้มันกินไอ้ข้างหน้าก่อน แล้วก็ให้มัน แล้วก็ไปเก็บรายละเอียดทีหลัง เนาะ ทีนี้ก็มองเห็น เป็นชั้นเรียบร้อยแล้วชั้นคาร์ไบด์ที่อยู่ข้างหน้าไม่รู้กล้องมันจะจับเห็นหรือเปล่า ยังพอ มันตรงเข้ากันได้ที่หมดแล้วแล้วก็ต่อไปก็เน้น ผมจะนิยมทำให้มันขอบมัน โค้งๆหนีหน่อย อันนี้ก็พอได้แล้วแหละแต่ว่าจะเน้นหน่อยให้มันโค้งลงหน่อยเวลา เราใส่แล้วมันจะไม่ได้เหลื่อมกันเท่าไหร่ไม้ ไม่ได้เป็นร่องมาก ผมจะกด ซ้ายทีขวาที เพื่อให้มันโค้งลงนิดนึง นะครับมันจะโค้งนิดหนึ่งละ น่าจะพอดีแล้วแหละ นี่ แล้วก็มาใส่นี่ พอดีตัวนี้ ของสแตนเล่เนาะ ก็ ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ดีตรงที่มันเบาสามารถใช้มือเดียวได้สบายไม่ต้อง สองมือก็ได้บางทีก็เมื่อยใช้มือเดียวก็ได้ กินเร็ว รู้สึกจะ 16,500 รอบต่อนาที ก็ค่อนข้างจะเรียบ ไม่สะดุดสะกิด เสี้ยนไม้ขึ้นมามากเวลาถ้ามันช้าเนี่ยมันก็จะมีสะเก็ด ขึ้นมาพอสมควร เสี้ยนไม้ก็จะเป็น กระดุกกระดุกขึ้นมาเป็นขุยๆไม่เรียบนะครับความเร็วรอบมันเร็วๆนี่มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็เดินช้าช่วยมันหน่อยหนึ่ง มันดีตรงที่มันไม่เหนื่อยยกไปยกมาแล้วก็เวลาใส่ก็ เปลี่ยนมือซ้ายมือขวาสลับกันได้ จะใช้สองมือก็พอเมื่อต้องการ ที่จะเน้นรายละเอียดอะไร ส่วนมากผมก็จะใช้มือเดียวส่วนมากนะครับ ไอ้ตัวนี้ใช้ดี นะสำหรับราคาไม่แพง หลักพัน 2,000 3,000แล้วแต่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ สำหรับอันนี้ก็ ยอดนิยม แมกเทค ราคาถูก ใช้ดีเหมือนกัน หลังจากเราได้นี่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ ต้องมาดูหน่อยว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยมีขี้เหล็กเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมี ถ้าเรา ไปทางนี้ใช่ไหมครับมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปทางเนี้ย ตลอดขี้เหล็กมันก็จะม้วนขึ้นมาตรงนี้เยอะ ถ้ามีเราก็เอา อันนี้ไปถูหน่อยนึง ก็เรียบร้อย ถอดออกมาถู นิดๆหน่อยๆแล้วก็คงได้อันนี้คมกริบนะครับ ใช้เวลาไม่นานแต่ที่นานนี่เพราะว่าผม ฝืนใช้ไปจนมันโค้งถ้าเราไม่ใช้จนโค้งก็ ประมาณ1 นาทีหรือไม่เกินนั้น ครับก็มี จะแนะนำเพียงเท่านี้ครับ